ดินแม้แต่องค์ปัจจุบันรัชกาลที่10เนี่ย พระองค์ท่านก็ประทานโครงการ จิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ นะ ทำความดีให้คนเขามีความสุขนะ จิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ ที่ไหนน้ำท่วมที่ไหนมีภัยที่ไหนมีความทุกข์ยากลำบาก ก็มีจิตอาสามากมายไปเปิดโรงทานก็ดี นะไปแจกถุงยางชีพก็ดีหรือแม้แต่ไปช่วยเหลือด้วยความ จิตอาสาทำดีด้วยหัวใจก็ดีไอ้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้เกิดจากการ ที่มีผู้นำ นะผู้นำนำพาให้เราเนี่ย มีแบบ นะพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ก็เป็นพระราชาเป็นประมุขเป็นแบบ จาคา ปริจาคะความเสียสละ พระองค์เป็นพระราชาแต่ว่า ท่านทรงงาน มากกว่าใคร กว่าคนไทยทั้งแผ่นดินเนี่ย ไม่มีเลยนะ ว่าเราจะคิดถึง คนอื่น เท่ากับพระเจ้าอยู่หัวคิดถึงคนไทย ทั่วทั้งแผ่นดิน ถ้าลองคิดดู ฉะนั้นถ้าเรามีจาคะเนี่ย ใจเราจะฟูใจเราจะกว้างใจเราจะใหญ่ไม่คับแคบ นะไม่ต่ำไม่เตี้ย นะเห็นใครก็มีความสุข เห็นใครเราก็ดีใจเห็นใครเราก็เป็นญาติเห็นใครเราก็มีความรู้สึก นะกลมเกลียวกัน ปรารถนาให้เขามีความสุขยิ่งเขามีทุกข์เนี่ย เราก็มีจาคะ ไม่ปรารถนาทุกข์ให้เขา จาคะแปลว่าเสียสละ โดยเฉพาะอารมณ์ เสียในใจเราเรากล้าเสียสละไหม ความโกรธในใจเราแล้ว มันเก็บไว้เนี่ย ตัวเองก็ลำบาก คนที่เราโกรธอยู่ในใจเราเขาไม่รู้หรอก แต่เขารู้เขาก็ไม่ชอบใจเหมือนกันนะ ว่าเราสร้างขึ้นมาทำไม ไอ้จาคะเนี่ยมันเจริญตรงไหนอ่ะ มันดีประเสริฐตรงไหน ชีวิตเราจะดีขึ้นได้ด้วยความอาฆาตพยาบาทความโกรธ หรือไม่ ก็ลองคิดดู แต่ถ้าเรามีชีวิตที่ประเสริฐนะ มีอริยวัตถิเนี่ยจาคะเนี่ย เราจะรู้ว่าชีวิตของเรานี้ ไม่มีโทษ อะไรไม่ดีเราก็สละทิ้งไป ความเห็นแก่ตัว ความเอาเปรียบ ความที่ไม่ได้คิดถึง ความทุกข์ยากลำบากของคนอื่น เห็นคนอื่นทุกข์ยากลำบากแล้วเราก็ไม่ยัง ไม่ได้ ให้ความช่วยเหลือบางทีเราก็ยังทอดทิ้งอีกนะ แต่ถ้าเรามีจาคะเนี่ยความเสียสละเนี่ย เห็นคนแก่เนี่ยไม่ใช่ญาติแล้ว ไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่เห็นคนแก่เรามีน้ำใจ เขาอายุมาก เราก็มีน้ำใจสงสารช่วยเหลือจุนเจือ นะ อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดเป็นญาติเราก็ยิ่งต้องมีความกตัญญูกตเวทีเพิ่มขึ้นไปอีก คนคนนี้เป็นคนเฒ่าคนแก่เป็นพ่อเป็นแม่เคยมีบุญคุณกับเรา ท่านเสียสละมามากเลี้ยงเราเนี่ยเรามีจาคะเสียสละบ้าง ไปกินไปเที่ยวแล้วก็สละไปอยู่กับพ่อกับแม่ดีกว่า ถ้าเรามีจาคะเนี่ยนะ อย่างที่บอกความเจริญลาภชื่อเสียงก็จะกลับมา อริยวัตถิเนี่ย เป็น ความประเสริฐความรู้ที่จะนำชีวิตของเราไปสู่ความประเสริฐความเจริญได้ ฉะนั้นจาคะเป็นเรื่องสำคัญนะ แล้วจาคะเนี่ยเป็นกรรมฐานด้วยนะ จาคะเนี่ยเป็นกรรมฐาน จาคานุสติ เวลาเรานึกถึงใครไม่ดีอยู่ในใจเราโกรธขึ้นมาในใจเราเรานึกถึง จาคะเนี่ย เป็นกรรมฐานนะ เราจะทำร้ายใจเราทำไม โกรธแล้วก็เป็นจาคะแล้วก็เอาความโกรธออกไปดีกว่า สละความไม่ดีในใจเราออกไปดีกว่า นะถวายเป็นพระราชกุศล ให้ใจเราเป็นบุญให้ตัวเราเป็นบุญให้ วาจาเราเป็นบุญดีกว่า ถ้าเราไม่สละความโกรธออกไปเราจะไปถวายพระราชกุศลอย่างไร ใจไม่ดี นะเราก็ วาจาเปล่งออกไปแต่ใจเราไม่กระทำ แต่ถ้าเราจาคะนะ เห็นใครไม่ดีเราก็ ให้อภัยเขาอโหสิกรรมเขา ถ้าเขา รับรู้เขามาสัมผัสว่าเราไม่ถือโทษถือโกรธเขากลับมาดีกับเรา กลายเป็นว่าแก้ปัญหาสิ่งไม่ดีเป็นสิ่งที่ดีได้ กลับมาเป็น มิตรกับเราได้ ฉะนั้นจาคะเนี่ยเป็นสิ่งที่เรียกว่าประเสริฐเป็นอริยวัตถิ แล้วแปลกอย่างนะ จาคะเหมือนไฟไหม้ จาคะเหมือนไฟไหม้อย่างไร เวลาไฟไหม้แล้วเราไม่ขนของมีค่าออกจากบ้านนะ ไฟก็ไหม้นะ ของมีค่าก็ถูกไฟไหม้หมดเลยเพราะเราไม่ขนของออกแล้วถ้าเราไม่หนีออกมาไฟก็ไหม้เราตายเหมือนกันนะ แต่จาคะเหมือนไฟไหม้ พอรู้ว่าไฟจะไหม้เห็นควันก็รู้แล้วมีจมูกก็ได้กลิ่นแล้ว นะไม่ต้องรอให้ไฟมาเผาตัวหรอกเรารีบขนออกก่อนเลย ของมีค่าอะไรที่มีค่าเราติดมือติดไม้ติดกระเป๋าหิ้วออกมาถือตัวออกมาด้วย ไฟไหม้ก็ไหม้ไปของมีค่าทรัพย์สินเงินทองเราอยู่ครบเนี่ย ไม่เสียใจ ของที่ขนออกมาก็เป็นของเราหมด นะไฟเอาไปไม่ได้ จาคะเหมือนเสียสละ อะไรที่มันไม่ดีในใจเราเราก็ขนออกไป ไม่เอาอย่าไปเอามาไว้ เอามันทิ้งไปเถอะ ปล่อยไว้มันก็ทำร้ายเรา นะเราลิ่งเอาออกเท่าไหร่ เราก็ได้เท่านั้นนะ ถ้าเราไม่เอาออกมันก็เหมือนไฟไหม้เผาเราตลอดเวลา นะเผาเราตลอดความโกรธความแค้นความพยาบาทความอาฆาต นะอะไรที่ไม่ดีในใจเราก็สะสมไว้เก็บเอาไว้ เก็บเอาไว้สะสมไว้ไฟมาก็เผาเราเอง เหมือนไฟไหม้เลย ถ้าเราเอาออกเท่าไหร่ความสุขความสงบก็เท่านั้น นะยิ่งถ้าเราสละสิ่งของไป สิ่งของนั้นก็เป็นบุญกลับมาถ้าเราสละของเสียออกไปของเสียก็หมดไป ลองคิดดูนะ จาคะเนี่ยการเสียสละ เราต้องมีเราต้องฝึก เป็นฝึกไว้ โดยเฉพาะ การที่เรามีน้ำใจ นะ จิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจต้องมีน้ำใจจากนี้ไปเราจะเป็นคนไทยที่มีน้ำใจ จะไม่เห็นแก่ตัว จะไม่ทำให้คนเขาลำบาก จะไม่พูดให้ใครเจ็บช้ำน้ำใจ ใจเรามีเมตตาใจเรามีความเสียสละ นะพระเจ้าอยู่หัวก็ดีพระราชินีก็ดี นะ เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินก็ดีเป็นผู้เสียสละ เราเป็นคนไทยก็ต้องเสียสละ นะทำประโยชน์ให้กับตนทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติ เกิดมาแล้วเป็นคุณเป็นประโยชน์ อริยวัตถิเนี่ยนำความสุขความเจริญให้กับตนให้กับสังคมได้ แล้วข้อสุดท้ายก็คือปัญญา ปัญญาเนี่ยเปรียบเหมือนแสงสว่างอันแท้จริง ไม่มีแสงสว่างใดเสมอด้วยปัญญา นะ แสงอาทิตย์ส่องมาเนี่ยถ้าเรามีของ เป็น เรียกว่า ของที่สามารถบังแสงได้เป็นผ้าก็ดีเป็นไม้ก็ดีบังแสงเนี่ย แสงอาทิตย์ก็ผ่านไม่ได้ แต่ปัญญาเนี่ยสามารถ อะไรมาปิดมากั้นก็ไม่ได้ นะมันผ่านทะลุเข้าไปได้ โดยเฉพาะปัญญาที่มาส่องมาถึงใจเราได้ ปัญญาที่ส่องใจเราได้เนี่ย นะ ใจไม่ดีเหมือนอวิชชาความโลภโกรธหลงมาปิดบังใจเราเนี่ย พอเรานั่งสมาธิมาเดินจงกรมมาปฏิบัติธรรมกายสงบวาจาสงบใจสงบ พอสงบเท่านั้นน่ะ นะปัญญาก็เกิดนะ มันก็เห็นเลยว่าใจคิดนึกอะไร ใจมันชอบคิดอดีตใจชอบคิดอนาคต ใจชอบปรุงแต่งเรื่องไม่ดี นะใจมีนิวรธรรมมาครอบงำ ก็จะมาเห็นใจตัวเองเลย พอคนที่มาเห็นใจตัวเองได้ด้วยคนมีปัญญา หลวงพ่อสนองกตปัญโยเนี่ย อดีตเป็นเจ้าอาวาสวัดสังฆทานก็มาเผยแผ่ ที่วัดสังฆทานแห่งนี้ ให้คนมีศีลมีสมาธิมีปัญญา มีปัญญาในสติปัฏฐานสี่เห็นกายในกายเห็นเวทนาในเวทนาเห็นจิตในจิตเห็นธรรมในธรรม อะไรเป็นบุญอะไรเป็นบาปก็เห็น กายของเราเป็นของไม่เที่ยงเป็นอนิจจังเป็นทุกขังเป็นอนัตตาเราก็มานั่ง ปัญญาในที่นี้ก็คือสัพเพสังขารานิจจาสังขารทั้งหลายเป็นของไม่เที่ยง สัพเพสังขาราทุกขาสังขารทั้งหลายก็เป็นทุกข์ สัพเพธัมมาอนัตตาติธรรมทั้งหลายทั้งปวงก็ไม่มีตัวไม่มีตน ถ้าเรามีปัญญาเห็นอย่างนี้แล้วเห็นสังขารไม่เที่ยงชีวิตของเราไม่เที่ยง เราก็จะไม่ประมาทเลย นะเกิดมาชาตินี้เราจะต้องรู้จักคำว่า ทานศีลภาวนาเกิดมาชาตินี้เรา เคยได้ยินได้ฟังสดับรับฟังอริยวัตถุห้า มีศรัทธา มีศีล มีสุตตะการได้ยินได้ฟังสดับรับฟังพระสัทธรรม มีจาคะสละสิ่งที่ไม่ดี ในจิตในใจออกไป สละสิ่งของที่เป็นคุณเป็นประโยชน์ให้กับผู้อื่น เป็นคนที่มีน้ำใจ และที่สุดก็มีปัญญา ปัญญาเห็นว่าชีวิตนี้เรารออะไรไม่ได้เลย สัพเพสังขารานิจจาสังขารทั้งหลายเป็นของไม่เที่ยง สัพเพสังขาราทุกขาสังขารทั้งหลายเป็นทุกข์ สัพเพธัมมาอนัตตาติธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่มีตัวไม่มีตน ฉะนั้นเราเกิดมาชาติเนี้ย นะก็ขอให้เราอย่าได้ประมาท ให้เราเห็นคุณเห็นประโยชน์ที่เราได้เกิดมาเป็นคนไทย มีสถาบันชาติศาสนาองค์พระมหากษัตริย์ นะซึ่งเป็นสถาบันที่เราต้องช่วยกันรักษาจรรโลงไว้ นะโอกาสที่เรามาน้อมระลึกถึงที่ องค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรม ราชชนนีพันปีหลวงได้สวรรคตเสด็จสู่สวรรคาลัย นะพวกเราก็มาถวายความอาลัยแล้วก็ได้บำเพ็ญบุญกุศล นะได้มาประพฤติปฏิบัติ นะในหลักธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าให้เรามีอริยวัตร ที่ห้านะมีศีล ศีลของเราก็ขอให้เรารักษาไว้ นะให้เรามีศรัทธา เชื่อในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เชื่อในกรรม นะเราจะสร้างแต่กรรมดีกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมสุจริต ให้เรามีสุตตะ หมั่นศึกษาเล่าเรียน นะฟังธรรมปฏิบัติธรรม นะเป็นคุณเป็นประโยชน์ให้กับตน ให้เรารู้จักจาคะ อะไรที่ไม่ดีในใจเราก็หมั่นละบาปบำเพ็ญบุญทำจิตใจให้เขารอบ จาคะก็เป็นกรรมฐาน นะอะไรที่ไม่ดีตาเราเห็นอะไรไม่ดีเราก็สละทิ้งไปอย่าไปโกรธใคร หูได้ยินอะไรเข้ามาในใจเราเขาว่าเขานินทาเราก็สละทิ้งไป นะใจเราก็ไม่มีอะไรที่เป็นทุกข์ร้อน จมูกได้กลิ่นลิ้นรับรสกายสัมผัส ใจคิดนึกอะไรเราก็มีจาคะ อะไรที่เป็นทุกข์เราก็ไม่เอา อะไรที่เป็นความเดือดร้อน เป็นภัยเราก็สละทิ้งไป นะให้เราละบาปบำเพ็ญบุญทำจิตใจให้เขารอบอยู่เป็นประจำ สุดท้ายให้เรามีปัญญา มีปัญญาเห็นธรรมะของพระพุทธเจ้าว่าสัพเพสังขารานิจจาสังขารทั้งหลายไม่เที่ยง สัพเพสังขาราทุกขาสังขารทั้งหลายเป็นทุกข์สัพเพธัมมาอนัตตาติธรรมทั้งหลายทั้งปวงก็ไม่มีตัวไม่มีตน เราก็ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น นะให้เรามาถือศีลปฏิบัติธรรม ให้เรามุ่งมั่น นะละบาปบำเพ็ญบุญทำจิตใจให้เขารอบถึงความพ้นทุกข์ดับทุกข์ก็พอสมควรกับเวลา การบรรยายธรรมก็ขอยุติเอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ ครับที่ท่านฟังจบลงไปนั้นเป็นแม่ธรรมเทศนาจาก ท่านพระอาจารย์ตี๋เล็กอตรกโขพระมหาเถระและครูบาอาจารย์สังฆทานท่านบนบางไผ่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับ ครับลำดับจากนี้ไปก็จะได้กล่าวถวายสังฆทาน ตั้งนะโมพร้อมกันสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สุทินัง วะทเมธานัง อาสวะขยวัง นิพพานังโหนตุ ตุติยามปี สุทินัง วะทเมธานัง อาสวะขยวัง นิพพานังโหนตุ ตาติยามปี สุทินัง วะทเมธานัง อาสวะขยวัง นิพพานังโหนตุ
สาธุ
ครับเชิญครับท่านที่มีสังฆทานไทยธรรมครับนำขึ้น ประเคนพระคุณเจ้าได้เลยนะครับ ครับสาธุครับครับท่านใดที่จะบูชาธรรม กับครูบาอาจารย์ก็เชิญนะครับ และท่านที่มีสังฆทานก็เชิญได้เลยนะครับสาธุอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ ครับในวันนี้ในการทอดกฐินนะฮะวัดสาขา ก็ผมจะอ่านให้ฟังให้ทุกท่านได้ทราบนะครับ วันนี้วัดสังฆทานไทยเยอรมันนะครับ แขวงเคิร์นไอเซอร์นะครับเมืองเบอร์ลินประเทศสหพันธ์ สาธารณรัฐเยอรมันนะครับและวัดที่สอง วัดป่าช้า ดงมะตาวนะครับตำบลกุลาดอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีและวัดป่าแดงตำบลหัวรออำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับแล้วสำนักสงฆ์ป่าลันวาตำบลบางพระ อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับ รับแล้วก็ในเดือนพฤศจิกายนนะครับวัดสังฆทานก็ยังมีทอดกฐินอยู่นะครับ มีลำดับต่อไปนี้นะครับวัดสองพี่น้อง วัดสองพี่น้องตำบลแพรกศรีราชา จังหวัดคอนบุรี จังหวัด สวรรค์คอนบุรีนะครับและจังหวัดชัยนาท วันที่1พฤศจิกายนนะครับและลำที่2วัดต้นตาลโตนตำบลป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็สำนักป่าวิโมกขธรรม ตำบลคลองไผ่อำเภอ กงไกรลาดจังหวัดสุโขทัย ครับแล้วก็วัดเสาหิน ตำบลท่าฉนวนอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัยนะครับ และอุทยานมอเตอร์ธรรมทุ่งน้อยอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมศูนย์ปฏิบัติธรรม อุทวงศ์ตำบลบุ่งแมลงอำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีนี่เป็นวันที่1พฤศจิกายนนะครับครับลำดับจากนี้ไปก็ครูบาอาจารย์ก็จะบังสกุล แล้วก็ให้พรนะครับ
จากนี้ไปนะญาติโยมที่เขียนรายชื่อผู้วายชนก็ นำมานะจะได้บังสุกุลพร้อมกันทีเดียว รายชื่อผู้วายชนผู้ล่วงลับไปแล้วนะเราก็มาวางไว้ที่ พาน
ใส่ในพานเลยครับพาน
อะไรชื่อ
รายชื่อ เอาปัจจัยใส่ขันได้
เพราะรายชื่อ ปัจจัยออก นั่นนะ
ลงข้างล่างเลยครับ
วางแล้ว จากนี้ไป <coughs> ปัจจัยนี้ด้วยเอามาปัจจัยนี้ ปัจจัยเนี่ยไม่ใช่เอาเนี่ยมาเอา
รายชื่อขึ้นข้างบนครับรายชื่อ
มาปัจจัยเนี่ยตรงนี้มีปัจจัย ช่วยหยิบหน่อย เนี่ย จากนี้ไปนะ ปัจจัยก็ไว้นี่ อะไรชื่อไว้นี่ อะไรชื่อเฉพาะอะไรชื่อ จากนี้ไปบางสกุลนะ โยมก็ตั้งใจพิจารณา สังขารเป็นของไม่เที่ยง นะเราก็ควรที่จะเห็น ร่างกายของเราก็เป็นของไม่เที่ยงเช่นกัน นะควรที่จะ นำร่างกายนี้มาทำคุณเกิดคุณเกิดประโยชน์ในการให้ทานรักษาศีลในการภาวนา อนิจจาวัฏสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมิโน มีอันเกิดขึ้นแล้วเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปาชิตวานิโรชันติเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโค
สายวนครับ
ความเข้าไประงับแห่งสังขารทั้งหลายเหล่านั้นเป็นสุข
สาธุ
แล้วก็อุทิศบุญกุศลเป็นพระกุศล ถวายความอาลัยแล้วก็น้อมถวายเป็นพระกุศล องค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่พระองค์ สวรรคตเสด็จสู่สวรรคาลัย เราก็น้อม ถวายเป็นพระกุศลถวายความอาลัย แล้วเราก็อุทิศให้กับผู้วายชนผู้ล่วงลับไปอิทังเมยาตินางโหตุสุขิตาโหตุยาตโย ขอผลบุญนี้จงสำเร็จจงสำเร็จกับหมู่ญาติผู้ล่วงลับไปเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายโปรดเมตตามาอนุโมทนาบุญด้วย หากท่านมีทุกข์ก็ขอให้พ้นทุกข์หากท่านมีสุขอยู่ก่อนแล้วขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง ห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวะเมวะอิโตตินางเปตานังอุปกัปปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ยอมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปได้แล้วฉะนั้น อิชิตังปฏิตังตุมหังขออิทธพลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วคิปปะเมวสมีชันตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจนเต็มที่จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติลโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดีภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์สัทธาโสทีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ
สาธุ ครับเชิญแผ่เมตตาพร้อมกันนะครับ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นเราอุทิศบุญกุศลของเราให้หมดด้วยกันอเวลาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอโรคาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความเจ็บไข้ลำบากกายลำบากใจเลยอภยาปัชชาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีฆาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นนี้เถิด เชิญทุกท่านคุกเข่าเต็มตัวกับพระครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานกราบ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโมพระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วธัมมังนามัสสามิข้าพระเจ้านมัสการพระธรรมกราบ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วสังฆังนามามิข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์กราบ มาตาปิตุคุณังอังวันทามิข้าพระเจ้ากราบวันทาบิดามารดาผู้มีพระคุณโดยความเคารพกราบ คารุอุปัชฌายาจาริยาคุณังอังวันทามิข้าพระเจ้ากราบวันทาครูอุปัชฌาย์อาจารย์ผู้มีพระคุณโดยความเคารพกราบ กราบกราบรับรางวัลสามครั้งกราบ
กำหนดการทอดกฐินสามัคคีวัด